เคครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอด อีกสองวันใน Minecraft SCP นะครับ
จะลงมา
ก็ขอให้คลิปนี้ประสบความสำเร็จด้วยเถิดโอเคครับ
โอเค
กลับไปที่ หอพักกันเลย
ผีสี่ผีชอบสี่มึงจะตะโกนทำไมเขาฟังไม่หมด
เออทุกคนครับ คือวันนี้เพื่อนผมไม่มาเล่นด้วยนะ ก็คือแม่งจะไปเล่นอย่างอื่นกูชวนมันมาเล่น
ฟักทองยิ้มเยอะหนึ่ง
SCP
ฟอยอยอหนึ่ง
แต่แม่งไปเล่นเอ่อ Roblox อยู่
ผีสี่ฟอยอยอหนึ่ง
Fuck you in the web
พอเราเจอยิ้มเยอะนี่ใกล้ๆนี่จะมียิ้มไม่เยอะมันอยู่แถวนี้
โอเค จึ๊บ นี่
นี่ไงยิ้มไม่เยอะสาม
นี่ แล้วก็ขึ้น
โอเควิ่งหนีก่อน
ขึ้นไปแล้วก็ขึ้น
ฮึบ
แล้วก็ขึ้นไป
ยิ้มไม่เยอะสามยอมอยอ
ตอนนี้ โอเค โอเคครับ แล้วผมสงสัยมานานแล้วว่าไอ้ตรงนั้นมันคืออะไร
ค้างคาวจะอยู่ตรงเสาก็ได้สี่อัน
เออช่างมันก่อน ต้นไม้นี้ก็ไม่ได้ตัดสักที
แล้วผมก็พอจะจำไม่ไม่มีฟักทองบ้างแล้วมีแต่ซ่อนอยู่ข้างหลัง
โอเค ผมขอทุบเตียงอันนึงทิ้ง
โอเค ผมว่าน่าจะได้ครบ
แล้วก็ไปใส่ในกล่องก่อนนะมันก็คือมันเกะกะ
ไปดีกว่า
ใช่ค่ะมันเกะกะ
มีเสียงมาอยู่
เก็บของที่ไม่จำเป็น
มีเสียงตุ๊บ
ไม้ก็จำเป็นอยู่นะ ผมขอเก็บไม้ไปด้วย เอาดินไป นี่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  วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม วันในวันที่สอง ผมก็จะไปสำรวจนะครับ จะไปสำรวจที่ใหม่ แต่ตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วแหละ ผมก็เลยเอาเนื้อวัวมาครับ มาเผา แล้วผมก็รอก่อนตอนที่ผมรอผมก็
นี้จะมีค้างคาวห้า
ไป
ขาดแค่อันเดียวผมนะ
ชะเง้อดูว่าผมจะไปทางไหนต่อดี
ว่าจะเป็นไอ้อันที่อยู่ข้างหลังไม่ใช่ผี
ผมคิดว่าผมจะไปทางต้นไม้นั่น
จะอยู่หลัง หลังของ
แต่ว่าอาหารผมมันน้อยมาก
ไม่แน่ใจว่าอยู่หลังอะไรลืม
ผมก็ต้องเอาอาหารไปด้วย โอเคครับ
เสียงอยู่ข้าง
กินเลยยำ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 เอออิ่ม
หันกลับมาเหรอ วิ่งหนีไม่ได้ยินโอเค
ไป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 ผมจะไปประจนภัยทางนี้
ไป วิ่ง ไปก่อน
ผมจะย้ำอีกทีครับ วันนี้เพื่อนผมไม่ได้มา
แค่เดียวเอง come on man
แล้วก็ไม่สงสัยว่ากูใช้ skin อะไรอยู่มึงไม่ต้องเสือกเข้าใจไหม
ไอ้สีแดงมันตามมาอยู่นะข้าง
เยี่ยม โอ้ชิปโอเคครับเมื่อกี้ก็โฆษณา
ฟักทองไม่มีหกโอเค
โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวภูเขาตรงนี้สวยดีว่ะ
ได้ครบแล้ว
เออเดี๋ยว
มอมอ
โอ้ my god ผมเจอเอ่ม
ผมได้ครบแล้วผมสามารถทำได้ ก็จะม
เมือง
ี
โอ้ my god ซอมบี้
อันที่เราไม่เห็นอันเดียวก็คือ
ผมเจอเอ่ม dungeon
อ่า อะไร
แม่งอยู่ใกล้ๆบ้านผมด้วย
นอกเหนือจากที่จดมาโอเค
ผมมาดู โอ้ my
ฮึบ
โอ้ my lord
จะเป็นน้ำ
โอ้ shit
ไอ้หม้อน้ำที่ผมไม่เจอก็จะเป็น
โอ้ my
ตัวของ โอเคเราจะกดให้ดูนะผมนะ
ผมสายบวก
ที่กดก็คือ
ผมเคลียร์บอล monster ก่อน
ฟันเยอะๆฟันเยอะๆหนึ่งหม้อน้ำ
สวัสดีไอแมงมุม
ผีค้างคาว
โอเค โอ้ my god
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมาดูครั้งแรกก่อน
ฟันเยอะๆหม้อน้ำ
โอ้ shit
แล้วก็ฟันเยอะๆสาม แล้วก็อ่าแล้วก็ผีค้างคาว แล้วก็ฟักทองไม่มี
โอ้ my lord ผมว่าผมต้อง
ไปอยู่
มันน่าจะมี spawner แน่ๆ
ไปอยู่
เดี๋ยวผมมา
นี่เสียงแม่ง
ผมก็ออกไปก่อน
รอให้โล่งๆค่อยไปกด
เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปดู skin ผม skin ผมมันคือ skin ผู้คุม
เฮ้ยเสียงเดินอีก
เอิ่มขุด
ไม่เป็นไรให้ผมนะ เรามาถึงจุดนี้แล้วในที่สุด อันที่เราไม่เคยเจอเลยก็คือไอ้หม้อน้ำมันใช่ผมไม่เคยเห็น
ขุดหิน ผมจะเอาไปขุดอย่างอื่นด้วย
ผมคิดว่ามัน
คือมาสำรวจเหมืองในตอนแรกๆเนี่ย
น่าจะเพื่อต้อนรับหน้าหรือไม่ก็มี
มันเป็นอะไรที่แย่มาก
บอกแค่ห้าตัว และเราถ้าใครไม่รู้ไม่ชี้ไม่พอก็จะหา
เอามาที่ขุด แล้วก็ เปลี่ยนที่ขุดเป็นที่ขุดหินแล้วก็ขุด
จนกว่าจะครบหกตัว
ขุด ขุดขุดขุด
เออหารู้ไหมว่าไอ้ตัวที่หกไม่มี
ขุด เก็บกลับบ้านไปเยอะๆเลย
เพราะเขาคิดว่าเราน่าจะเดาได้อยู่แล้วว่าเป็นใคร
เดี๋ยวผมขอเอาถ่านไปด้วยนะ คือตอนนี้มันจะมืดแล้วอะ
เสียงไม่อยู่ใกล้มาก
ผมต้อง
แต่แม่งเดินอย่างนานกว่าจะมาถึงเดิน
เดี๋ยวขุดถ่านสองก้อนนี้ โอเคเดี๋ยวผมต้องวิ่งกลับบ้านแล้ว
ฟ็อกซี่ก็ขยันโผล่จังวะ
เพราะว่าตอนกลางคืนอันตรายมาก
ที่ไหนมึงไปกด
ไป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 เดี๋ยวขอปิดก่อนเพื่อไม่ให้ creeper ว่าอะไรก็ตาม
โดดไปไม่เลย
เดี๋ยวดิ พระอาทิตย์จะตกดินอยู่แล้ว
นี่มันเดินกลับไป
อดสวยอีก
มาเรามากดได้ เออ มา เริ่มกันเลยครับ อ่าฟักทองยิ้มเอ้ยไม่ใช่
ไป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  let's go let's go baby m
เนี่ยกู ได้ยินเสียงแม่งเลยไอ้ห่าเอ้ยมากด
อ้าวสัตว์แมนโอ้ย
คือเหมือนแม่งรู้ว่าผมได้แล้ว
เจ็บ
ผมนะเลยมายืนเฝ้า มึงไปให้มันไกล
โอเค ในวันที่สอง
ๆฟักทองยิ้มเยอะไหนฟักยิ้มไม่เยอะ
ผมก็ผ่านไป
ยิ้มเยอะไหนยิ้มไม่เยอะ ผีค้างคาว แล้วก็ฟักทองไม่มี
วันที่สองของผมมันสั้นมาก แล้วก็นะฮะ
กระโดดไปกระโดดมารัวๆเลยไม่ให้ผมออกไปกดเลยฮะ
มาดูพระอาทิตย์ตกดิน หวังว่าจะไม่มีใครเอาไปทำนะ
อืมเพราะเบาๆดิฟ็อกซี่มึงเบาๆดิ
ถ้าเพื่อนผมอยู่นะ มันน่าจะตีผมตกไปตายนี่
มึงจะรัวเกินไปไหม
โอเค ขอกินเนื้อด้วย
เดี๋ยวไป
ไม่มีเนื้ออะไรจะกิน กินเนื้อเน่าเนี่ย
โอเคฟักทองยิ้มเยอะ
โอเค
ไหน ฟักทองยิ้มไม่เยอะ ผีค้างคาว ไม่มี enter let's go
โอเคครับ ดูจนอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วก็ไปไปนอนดีกว่า
เออแล้วผมนะในที่สุด
งั้นเดี๋ยวมันมีนาฬิกาด้วยนะ ผมเพิ่งสังเกต
แค่นี้เหรอ ไปนะบาย
โอเคครับเดี๋ยวผมจะทิ้งของไว้ให้เพื่อนด้วยดีกว่า
นี่อะไรไม่รู้ตัดเบเกอร์
เผื่อเพื่อนมันมานะ
อึ๊บอึ๊บกูต้องซ่อนไหมเนี่ยอย่างนี้อึ๊บมันจะเห็นไหมเนี่ยเออคัดเอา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 
เอาอะไรดีนะ โอ้ เออ มันมีของดาบ มันมีดาบอยู่แล้วนี่หว่า
คัดทุกอย่าง คัดแล้วไงต่อ
โอเคงั้นช่างมัน โอเคครับ ไป
what the what what
เดี๋ยวผม
engine power ศูนย์เปอร์เซ็นต์คืออะไร
ที่ครับ
ต้องไปหาของพวกนี้มาใส่เหรอ
ขอเป็น
โอ้
โอ้ เดี๋ยว
แล้วนี่มันก็เริ่มทำงานแล้วผมความเร็วครับ
ผมได้เบ็ดแล้ววุ้ยโอเค
กูได้ยินเสียง โอ้ นี่ไง
ไปกันไปกัน
คือต้องไปหาของอีกสี่อันที่มันขึ้นมาไปเผาเพิ่มอีก โอ้โน
โอเคเด่น
หารหัสแม่งก็เหนื่อยจะตายแล้วต้องมานั่งขันใน
มันอยู่ตรงไหนนะอ๋อนี่ไง
อ๋อ เนี่ยแล้วเกิดช้าไปหมดอารมณ์มันก็ตายนะจะต้องขันเฟรดดี้ใช่ไหมมึงรีบไปดีเฮ้ยได้เวลามาก
มันอยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยนะเนี่ย เคเดน โอ้โอ้
ของอะไรเนี่ย
no bro
ขันเลย
ลืม bro นี่ เตาเผาวางไว้ด้วยเผื่อ เผื่อมันมีของ ไม่ยอด
โอเคพอ โอ้ยอย่าขันเยอะ
ทอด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 
หนึ่งในนั้นก็คือ
วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่กู
ไอ้พุดดิ้งแหละต้องหาอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวทอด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 อ๋อ กูลืมถ่านแต่ไม่เป็นไรตรงนี้มีถ่านอยู่
นี่ก็จะสุ่มด้วยใช่ไหมเนี่ย
วุ่นวายจริงๆ
อ่ามีหน้ากากหน้ากาก พับ นี่ถ้าตายต้องเล่นใหม่หมดเลยไหมเนี่ยหวังว่าจะไม่นะมันได้เซฟตรงนี้ไว้นะเออถ้าเล่นใหม่หมดนี่โอ้ยตาย
โอเคเด่น เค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  ทอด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 
คัพเค้ก ตะขอ
มานี่มานี่
หมวกหมวกชมพูอันนี้หาไม่ยากครับคือผมต้องหาของนี้ให้ครบแล้วเผาให้หมดเพื่อผ่านได้นะฮะ
มืดมาก dungeon ไหนมามืดขนาดนี้มันก็มีทุก dungeon นี่หว่า แต่โชคดีนะครับที่ตอน
โอเค
โอ๊ย อีเด็กเปรตสองตัว โอ้ยอีเด็กเปรตมัน drop เหล็กด้วยโอ้เดี๋ยวนั่นไงผมเจอจุด
ถ้าเจอคัดอะไรรีบมา
spawn แหละ ปักไฟ นั่นไง ทุกคนไฟด้านล่างนั้นปะนี่ไง
แล้วเฟรดดี้ส่วนใหญ่ไข่ไปแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหม
ขุด ไม่ได้เกิดหรอกอีแซด แล้วก็ผมเจอเหล็กด้วย จะขุดเหล็กกลับไปบ้าน
ทำไมมันเงียบ
จะขุดเหล็กกลับไปบ้านด้วย
คัพเค้กมันไม่ใช่ถังแบบนี้มันต้องเป็นแบบว่ามีข้างบนด้วยแล้วฟ็อกซี่ เดี๋ยวตรงนี้ขอไม่หล่น
เหล็กอย่างเยอะ แล้วอันต่อไปมันคืออะไรอะ
อ๋อนั่นไงหมวกเห็นไหมเนี่ยนะ ตกใจ
รู้จำได้ว่ามันมีสอง มันมีสองห้อง ห้องแรกมีเหล็ก ห้องที่สองกูเดาเลยมีเพชร
หมวกมา หมวกมา
ไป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 ดูกันไปดูกัน
โอเคโอ้แม่ง
เรียบร้อยครับ
แล้วกูต้องเอาไปใส่แม่งทีละอันด้วยเหรอดี
โอเคครับ โอ้ยเชฟอัดแน่นไปด้วยซอมบี้ skeleton โอ้ยเมก
เล่นใหม่ใช่ไหม
มาทีละตัว
อ๋อต้องเล่นใหม่ใช่ไหมแล้วกว่าจะมีครบ
โอ้แม่งอ้าอ้าอ้า แฮ่แฮ่แฮ่ขมตายติดใยแมงมุม
หาแทบตาย
โอ้ชิ
ว่าแล้วแม่งเล่นใหม่หมดไอ้ห่าเออ
ต ไอ้ห่าเอ้ย
ต้องไปเปิดสวิตช์ไม่แน่ใจของที่มันให้หามันจะเหมือนกันทุกรอบเปล่าผมคิดว่าไม่แล้วคือ
โอ้ my god
ผมผมนึกว่ามันจะเก็บเข้าตัวได้มันต้องเก็บอันนั้นแล้วก็ค่อยมาเผาทีละอันทีละ
in the in the fuck กูเกลียด dungeon ผมต้องเข้าไปใหม่
โอ้โน
Very good very good
เออ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีแค่นั้น แต่ผมรู้สึกว่าผมเห็นห้องที่มัน
นี่ นี่
ยังเข้าไม่ได้อีกห้อง
นี่ มึงใช่ไหมอีเกล
ไม่แน่ใจว่าจะต้องเข้าไปทางไหนหรือเปล่าแม่งเอ้
E S C P หน้าโง่
ย
นี่นี่นี่โอ้ยนี่โอ้ยโอ้ยไอสัตว์ โอ้ fuck โอ้ fuck man
ครับ ปั๊บ
ว้าว
เหมือนเดิมโอเคของไม่ตรงนี้ทุกครั้ง
จะตาย กิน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 
ไม่ได้
มีอีกโอ้นั่นไง
เลย
spawner รีบทุบ โอ้ shit
มันเดินมาเลย
แมน ทุบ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  ทุบโอ้เยี่ยม
ตอนแรกมันเดินไปทางนู้นมันเดินวนมาทางนี้เหรอ
ไม่โอ้ไม่รอด
เอ๊ะ
โอ้ไม่
ไม่มี มันอยู่ฝั่งนู้นนี่ฮะเอ้ยเราเดาผิด
เอ้ยตรงนี้มี diamond เอ้ยมี diamond fuck ตรงนี้มี diamond นะทุกคนแต่ผมยังไม่มีเอ่อ อะไรอย่างอื่นเลยนะ
What the fuck
เรายังไม่มีที่ขุดเหล็กที
คือถ้าเกิดเราเหยียบเหยียบไปโดนคัพเค้กมันจะเป็นเสียงแบบเมื่อกี้นั่นเองโอเคเมื่อเมื่อกี้คัพเค้กไม่เดินไม่กูเหยียบเองเฟยเลยไม่ตั้งใจเหยียบทั้งเมื่อไหร่
ไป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  รีบเอาเหล็กไปเผาเล
และ ส่วนจุด spawn ของของนี่ผมว่ามันอาจจะเหมือนเดิมก็ได้
ย กูได้เพชรแปด
ตอนแรกอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าจุด spawn นะไอหมวก friendly ไม่อยู่จุดเดิม
ก้อน มันเป็นอะไรที่สุดจะดีดีมากมากเลย
ปั่นงาน
เดี๋ยวเผื่อมันมันไปหมดเดี๋ยวผม
พอแล้ว
วิ่งกลับไปบ้านแป๊บหนึ่ง
โอ้นี่ไง เจอแล้วอย่างไวเลย พับเพชรเอาไปใส่ เฮ้ย
เนี่ยไอเนี่ยผมสงสัยว่ามันมันมีอะไรอ่ะ
เรียบร้อยแค่ไหนครับ
เฮ้ยมีกล่อง
เอ๊ะ อ๋อนั่นไง
แมน โอเคครับเดี๋ยว
เย็บ โอเค
ก็คลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
จะขาดมือกับหมวก หมวกพอจำได้อยู่ไหน แต่มือนี่ยังไม่รู้
คือมันนานแล้วอ่ะโอเคครับก็สำหรับ
ปั่นต่อกันป้า
ใครที่อยากดูต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub
เกมกัน
โอ้ my god เพจหกสิบสี่ก้อนเก็บอีกสองโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ขาดอีกสองอันครับพ่อแลน
subscribe กันให้ด้วยนะครับ
มันจะโดดห้องนั้นเลยเหรอวะ
โอเคครับ
อันนี้ก็โหดเกิน
อืมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะบ๊ายบายกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วย
แต่มันไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นเลย ผมว่าผมคงไม่ได้ทำผิดเลย